<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้เจอหมอหญิงผู้จริงใจรอบที่สามนะคะ ก็หมอเพิ่งเสร็จเคสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับไลฟ์นี้ว่าตอนนี้คือเจอคนไข้เข้ามากันแล้วหรือยัง เดี๋ยวระหว่างนี้รอแฟนเพจเข้ามานิดนึงนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ วันนี้หมอก็มีเคสการใช้สารเติมเต็มนะคะ แล้วก็มีเคสที่ฉีดแล้วนะคะ ก็มีคำถามว่า เออ คุณหมอคะ เราจะแยกได้ยังไงว่าอันไหนเป็นสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์จริง อันไหนเป็นของหิ้ว มันจะมีวิธีการดูไหมนะคะ ซึ่งวันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เอ๊ะ มันดูยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปบอกว่ามันดูยังไงนะคะ ระหว่างนี้ รอแฟนเพจนิดนึงนะคะ รอแฟนเพจนิดนึงนะ อ่า โอเคนะคะ นะคะ ก็มาดูว่าดูยังไงนะคะว่าฟิลเลอร์จริงเนี่ยเขาดูยังไง สวัสดีทุกคนค่ะ กดแชร์ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ หมอเพิ่งเสร็จเคสนะคะ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะว่าวิธีการดูฟิลเลอร์จริง สาม วิธีดูยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าฟิลเลอร์นะคะ หรือว่าสารเติมเต็มนะคะ จะช่วยเรื่องอะไรบ้าง ก็จะช่วยในเรื่องของร่องลึก คนที่มีปัญหาร่องแก้มลึกนะคะ คนที่มีปัญหาใต้ตาลึก ใต้ตาโบ คนที่มีปัญหาขมับตอบ แก้มตอบนะคะ ปากไม่ได้รูป คางไม่ได้รูปนะคะ มีปัญหาในเรื่องของหน้าผากยุบนะคะ สวัสดีเจ้า คุณนาจาจัง สวัสดีค่ะหมอหญิง สวยยืนหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณมรกตค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เมื่อกี้เพิ่งเสร็จเคสมา ก็วันนี้ก็ทำหลายอย่างเลย ยกกระชับหน้า ปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็ยิงเลเซอร์นะ แล้วก็เรียบร้อยละ ก็เลยอยากจะมาไลฟ์ให้ประโยชน์กับทุกคนนิดนึงก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของสารเติมเต็มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นที่นิยมมากว่าสารเติมเต็มที่ทุกๆคนไปฉีดกันเนี่ยโอเค ผลลัพธ์ของสารเติมเต็มจริงๆจะขึ้นอยู่กับสองอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มนั้นน่ะเป็นตัวที่ ปลอดภัยไม่ติดเชื้อไม่ใช่ของหิ้วนะคะ เป็นของจริงจากบริษัทนะคะ แล้วอันที่สองก็คือในเรื่องของเทคนิคการฉีด การประเมินใบหน้ารูปหน้าของคนไข้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเทคนิคที่หนึ่งว่าเราจะมีวิธีการดูฟิลเลอร์ที่เราฉีดเนี่ยว่าเป็นของจริงหรือของหิ้วดูได้อย่างไงนะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันมานะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการก็คือมีอยู่สามวิธีนะ หนึ่งอ่ะสมมติหมอยกตัวอย่างกล่องฟิลเลอร์อ่ะสมมติว่าเป็นกล่องนี้แล้วกันนะคะสมมติว่านี่คือกล่องฟิลเลอร์กล่องนี้นะคะกล่องนี้อันนี้ก็จะเป็นของอเมริกานะคะที่หมอหมอจะใช้ของอเมริกาเป็นหลักนะคะฟิลเลอร์กล่องนี้เวลาที่ฉีดนะคะเวลาที่ฉีดคุณหมอเขาก็จะฉีดใช่ไหมคะเราก็อาจจะขออนุญาตขอคุณหมอว่าขอคุณหมอแกะกล่องฟิลเลอร์ต่อหน้าเลยนะคะอันนี้ก็จะจริงๆขอได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณหมอ ในคลินิกหรือว่าสถานบริการที่เราไปรักษาเขาจะไม่แกะให้ดูมันไม่มีเหตุผลก็ขอแกะเลยนะคะขอแกะต่อหน้าเพราะเราจะได้มั่นใจว่าอ๋อ ไอตัวที่เราจะฉีดอยู่ในกล่องนี้นะคะขอขอแกะต่อหน้านะนะคะสวัสดีค่ะคุณติ๊กรู้โลกรู้สวัสดีค่ะอ่ะทีนี้มาดูว่าถ้าแกะแล้วเป็นยังไงจริงๆฟิลเลอร์ที่ผ่านอเมริกาไอ้ที่ผ่านอย.มีเยอะนะคะอันนี้หมอยกตัวอย่างให้ดูว่าเป็นของอเมริกานะคะรุ่นนี้นะอ่ะทีนี้พอแกะปุ๊บหมอจะแกะให้ดูเลยนะ อ่าแกะออกมานะคะแกะออกมานะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วเราก็พยายามสวัสดีค่ะคุณพานุพงศ์สวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วเราก็พยายามพอแกะออกมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีหนึ่งหลอดอันนี้เขาเรียกหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดนี่คือหนึ่งซีซีนะคะก็จะฉีดได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของการฉีดนะคะก็เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้คุณหมอเขาแกะแบบนี้แกะแบบนี้อุ้ยตายตาย โทษค่ะ แกะแบบนี้นะคะพอแกะแบบนี้เสร็จก็ให้คุณหมอเขาแกะแบบที่หน้าเราเลยเราก็จะเห็นเลยว่าอ่ะพอแกะออกมาในนี้มันก็จะมีนะคะมันก็จะมี คิว อาร์ code เห็นไหมคะมันจะมีล็อตที่ผลิตมีเลขเห็นไหมคะแล้วก็มีวันเดือนปีที่ผลิตวันหมดอายุบอกว่าเป็นของบริษัทอะไรนะคะเป็นของบริษัทอะไรนะเสร็จแล้วก็ ก็ให้คุณหมอผู้ฉีดให้เรานะคะแกะดูแกะเลยต่อหน้าเราเราก็ได้มั่นใจแล้วแหละว่าหนึ่งเนี่ยเราได้จากกล่องใหม่จริงๆนะแกะออกมาอย่างนี้แกะออกมาอย่างนี้พอแกะออกมาอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยค่ะก็จะมีบาร์โค้ดจะมีแบบสติกเกอร์สติกเกอร์ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันบางบางยี่ห้อเช่น Restylane นะคะก็อาจจะเป็นแบบอยู่ติดอยู่กับติดอยู่กับหลอดเลยนะคะอย่างของอเมริกาก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะแกะออกมาพอแกะออกมาอันนี้คือสติกเกอร์สติกเกอร์นี่มีความสำคัญว่าสติกเกอร์นี่เป็นสติกเกอร์ของหลอดนี้ที่จะฉีดให้เรานะคะอ่ะสติกเกอร์ตัวนี้จะมีอะไรบ้างจะมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือจะมีล็อตที่ผลิตนะคะอันนี้อาจจะกลับด้านนิดนึงนะคะจะมีล็อตที่ผลิตจะมีข้างบนก็จะเขียนว่า Juvederm Volite คือรุ่น Volite แล้วก็ล็อตที่ผลิตเมื่อไหร่นะคะแล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่นะคะจำนวนหนึ่งซีซี ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้เราอ่าเราเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของคนไข้ที่จะขอถ่ายรูปนะคะหรือไม่ก็ ขอกลับบ้านไปเลยนะคะ อย่างแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือให้คุณหมอเขาติดไว้ที่ โอ พี ดี card อย่างเช่นติดแบบนี้ค่ะอ่ะอย่างเช่นเคสเนี้ยนะคะของเราก็จะติดที่ โอ พี ดี card แบบนี้เนี่ยค่ะติดเลยว่าเราใช้ตัวไหนรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะกลับมาตรวจสอบได้นะคะ ทีนี้ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้มีประโยชน์อะไร สติกเกอร์ตัวนี้มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์เพราะว่าอันนี้คือ อ่ะอันที่หนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้ไปแล้วแกะกล่องต่อหน้า อันที่สองวิธีการเช็คก็คือว่าขอสติกเกอร์คือตัวนี้นะคะ ไม่ว่าสติกเกอร์จะติดอยู่ที่หลอดนะคะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ หรือจะเป็นอยู่ที่แบบนี้นะคะ ขอสติกเกอร์ให้คุณหมอติดสติกเกอร์ไว้ที่ โอ พี ดี card อันที่สองเราเองเอาสติกเกอร์กลับบ้านนะคะ แล้วเอาไปทำไม เอาไปทำไม วิธีการก็คือว่าเราสามารถเอาสติกเกอร์ก็คือข้อที่สามที่เราจะเช็คได้ได้สติกเกอร์แล้วข้อที่สองข้อที่สามก็คือว่าเราเอาสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ มันจะมีเลขล็อตผลิตอะค่ะ เราก็ search เช่น Allergan ของอเมริกา บริษัทนำเข้าชื่อบริษัทอะไร อย่างเช่น Allergan Thailand เราก็ search ใน Google เลยค่ะว่าเบอร์โทรคือเบอร์อะไรแห่งประเทศไทย เสร็จแล้วเราก็โทรถามเลยว่ายกตัวอย่างเช่น หมอหญิงคลินิกนะคะ ใช้ฟิลเลอร์รุ่นนี้ล็อตผลิตล็อตนี้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้จะเป็นการที่จะบอกได้เลยจริงๆว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดให้เราเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ เป็นตัวที่นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ถ้าเราไม่เห็นสติกเกอร์เราไม่สามารถโทรเช็คได้ ถึงแม้ว่าจะมาจากในกล่องก็ตาม เราก็ไม่สามารถได้ว่ากล่องเนี้ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะเอามาจากไหนไม่รู้ เอามาฉีดให้เราละวางไว้อย่างเงี้ยละ แล้วอันนี้เอามาจากไหนเราไม่รู้ เราไม่รู้ที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่า เอ๊ะ ของจริง แต่ถ้ายืนยันได้โอเค เราก็เอาสติกเกอร์กลับ แล้วสติกเกอร์นี้ต้องออกมาพร้อมกับหลอดนี้นะคะ แกะต่อหน้าเลย แล้วเราว่างๆแล้วก็ไปโทรถามบริษัทนะคะว่า อ่า มันมี มีส่งเข้าแบบมีขายล็อตนี้รุ่นนี้มันจะตัวเลขแต่ละหลอดมันจะไม่ซ้ำกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ตามนะคะ มันจะไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นก็จะเช็คได้ อันนี้คือ สาม วิธีการเช็คฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มของแท้ง่ายๆ เช็คยังไงนะนะคะ จบแล้ว <laughs> แต่อย่าเพิ่งไป แต่อย่าเพิ่งไป สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์สิริ คุณอบเชย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณทิวากร สวัสดีค่ะ หมอหญิงผู้จริงใจ สวัสดีค่ะ คุณทิวากร นะคะ อ่ะ คราวนี้พี่มินนี่ เดี๋ยวนะ
เจ้า มีคำถามค่ะหมอ
ค่ะ พี่มินนี่มีคำถามว่า
มีคำถามก็คือ
พี่มินนี่มานั่งข้างหมอก็ได้นะ วันนี้เจอหน้าพี่มินนี่บ้าง
ไม่ผ่านไหมอ่ะ
เจอหน้าหมอหญิงผู้จริงใจมาหลายวันแล้ว อ่ะ มาเบียดเบียดกัน
เบียดเบียดกันนิดนึง
เบียดเบียดกันเดี๋ยวนะ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาหมอปูสุญญมพอแล้ว
อ่ะกระเป๋า อ่ะกระเป๋าเอาออกก่อนนะ เดี๋ยวนะอ่ะ
โอเคอันนี้ยืนนะคะไม่ได้นั่งนะคะอันนี้
มิมินนี่ทำไมตัวเล็กแล้วหมอทำไมตัวใหญ่มินนี่มานั่งกับหมอเร็ว
อันนี้ยืน ก็คือว่า
สิงกันเข้ามาเลยอุ้ย
โอ๊ยขอโทษไม่ได้ว่ามันนั่งดีกว่า
เร็วนั่งได้ มินนี่ตัวเล็กเกินไง
ก้นมันนี่ไงนะ
อ่าโอเค
โอเค ถ้าอย่างแบบว่าเอาลูกค้าเคยฉีดเคยฉีดมาแล้วทำไมถึงเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งทั้งที่แบบว่าฉีดของจริงมาเหมือนกันนะรุ่นเดียวกับเราเลย
อ่า อ๋อโอเค
รุ่นเดียวกับเราเลยแล้วก็เป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็แบบเวลาบางบางทีก็แบบก็ไม่เป็นก้อนนะแต่ว่าแบบ
อ๋อ
ดูดูดูออกอะว่าไปฉีดฟิลเลอร์มาเวลายิ้มก็เป็นลำมันก็เป็นก้อนในกันน้องผมเนาะเจ้า
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อทีเนี้ยในเรื่องของโอเคหลังจากได้ได้รับของจริงแล้ว
ค่ะ
แต่ทำถามว่าทำไมของจริงแล้วฉีดแล้วยังไม่เป็นธรรมชาติฉีดแล้วยังเป็นก้อนอยู่นะคะฉีดแล้วทำไมไม่สวยไม่สามารถทำให้เด็กลงไม่สามารถทำให้หล่อขึ้นสวยขึ้นได้เพราะอะไรมินนี่กำลังถามหมอ
ค่ะ ใช
ทั้งทาง่ที่เป็นก้อนเอ้ยทั้งทางที่เป็นของจริง
เป็นของจริงใช
อ่าเป็นของจริงแน่น่อนแต่ทำไมคนไข้ยังมาปรึกษาเราในเรื่องของฉีดของจริงมาแล้วแต่มีปัญหานะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอให้ดูเคสตัวอย่างจริงๆเคสแบบนี้ก็เป็นเคสที่หมอเจอเยอะมากนะคะก็ยกตัวอย่างคนไข้ที่อนุญาตให้ดูแล้วกันนะคะอ่ะยกตัวอย่างเคสนี้นะทุกคน
ใช่ อืม อืม
เห็นออกไหมคะว่าใต้ตาตรงเนี้ยค่ะ ใต้ตาตรงเนี้ยคนไข้อนุญาตให้ใช้ภาพนะคะใต้ตาตรงเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเห็นไหม
เห็นอยู่ค่ะเห็นเห็น
อ่ะเห็นนะคะใต้ตาตรงเนี้ยโทษนะคะจะเห็นว่าเนี่ยค่ะมีลักษณะเป็นลำ เห็นไหมคะมีลักษณะเป็นลำนะคะมีลักษณะเป็นลำเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีขีดขีดอยู่ที่ใต้ตานะคะอันนี้ก็คือก็คือใช้ฟิลเลอร์จริงนะคะแต่ว่า คือเกิดจากอะไรทีนี้ต้องบอกก่อนว่าผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์เนี่ย
อืม
คือมันขึ้นอยู่กับว่า คือหมอจะบอกว่าอะอย่างเงี้ยเข็มนะเข็มนะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับว่า
เอาให้ยืมหน้าไม่ไม่เกี่ยว
อ่ะให้ให้ยืมหน้าสมมุติว่า สมมุติว่าหมอวางฟิลเลอร์เข้าไปแบบนี้ค่ะหมอแทงเข็มแบบเนี้ย ความลึกของเข็มที่ต่างกันแค่หนึ่งมิลลิเมตร
อืม
องศาของเข็มที่ต่างกันแค่หนึ่งองศาผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกันเลย
อืม
ทำไมถึงต่างกันเพราะว่าปัญหาของผิวของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วโครงสร้างใต้ผิวมันมีความซับซ้อนมากมีความละเอียดมากแค่ ทะแยงเข็มผิดไปนิดนึงอาจจะวางผิดจุดเลย
อ
นะคะอันนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์และความชำนาญของแพทย์คนนั้นๆนะคะอันนี้เราก็ต้องศึกษาดูว่าแพทย์คนนั้นๆที่ฉีดให้เรานะคะสามารถที่จะ
ื ม ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรดีอะตอบโจทย์เราได้หรือเปล่าเราอาจจะใช้วิธีการที่จะดูว่าคุณหมอฝึกอบรมพัฒนาแค่ไหนคุณหมอ
อืมอืม
อาจจะขอดูเคสรีวิวนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอเข้าไปเจอคุณหมอก่อนนะ
อืม อืม
ขอเข้าไปเจอคุณหมอคลินิกใกล้บ้านที่เราจะไปฉีดก่อนว่าโอเคลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันซิว่าคุณหมอแนะนำเราว่ายังไงลองถามซิว่าสำหรับหน้าเราเหมาะกับฟิลเลอร์รุ่นไหนจะต้องใช้กี่ซีซีให้คุณหมอวิเคราะห์ซิซึ่งโดยปกติแล้วจากที่หมอเคยไลฟ์แล้วก็บอกมาตลอดนะคะก็คือว่าพยายามเวลาเข้าคลินิกความงามไม่ควรจะบอกคุณหมอว่าฉีดฟิลเลอร์ให้หน่อย
อืม อืม อ่า
อ่า ร้อยไหมให้หน่อยทำโบท็อกให้หน่อยไม่ควรที่จะบอกแบบนี้หมอแนะนำว่าเวลาที่เข้าคลินิกความงามให้บอกว่า กังวลใต้ตา ช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยเอาอะไรดีแก้ปัญหาแล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาจะวิเคราะห์นะคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะกับเราที่สุดให้นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์อย่างที่หมอแจ้งตอนแรกขึ้นอยู่กับสองอย่างก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับว่าอ่าแน่นอนต้องใช้ของจริงตรวจสอบได้โดยการแกะกล่องต่อหน้าเอาสติกเกอร์กลับบ้านได้หรือถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสามารถแล้วก็โทรเช็คบริษัทที่นำเข้านะคะเพราะเมื่อไหร่ที่เป็นของหิ้วหรือของปลอมเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะคะแล้วก็ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังปัจจัยที่สองของผลลัพธ์ก็คือขึ้นอยู่กับเทคนิคองศาของเข็มนะคะความลึกของปลายเข็มในแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะหน้าคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าแพทย์คุณหมอวิเคราะห์หน้าเป็นยังไงอ่านี่คือ
อ่าฮะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผลลัพธ์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมินนี่
ไอ้ชัยสวัสดีค่ะไอ้ชัยถึงบ้านแล้วกะเจ้า
<laughs> นะเพราะฉะนั้น
วันนี้ก็จัดหนักหน่วงไปนะคะ
อ่าก็จะให้ดูก็จะให้ดูเคสนี้นะคะจริงๆเรามีเคสแก้แบบรายวันอาจจะมองไม่เห็นเนาะเนี่ยค่ะ
ค่ะ มาทุกวันนะเคสแก้นี่มาทุกวันนะคะคุณหมอ
เอ่อก็จะมีเรื่องใช้ฟิลเลอร์จริงนี่แหละแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องเป็นก้อนปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดของการฉีดฟิลเลอร์คือฉีดแล้วเป็นก้อนค่ะแล้วก็มีเคสนี้อันนี้แฟนเพจหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีก้อนที่แก้มนะคะเป็นเส้นสองเส้นเลยนะคะอันนี้ก็ใช้ฟิลเลอร์จริงนะคะ
เจ้า เจ้า วันนี้เราก็แก้ไปให้มันสวยแล้วให้แบบ
อ่า
อ่ารูปหน้านี่แบบสวยรับ
ใช่
รับ
พอเราสลายฟิลเลอร์ก็เป็นแบบเนี้ย
เนี่ย คือหวานแล้วจิ้มลิ้มขึ้นเลย
อ่า เนี่ยค่ะพอฉีดเสร็จ
ค่ะ
อ่านะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติแต่งหน้าก็จะพอดีนะ
ค่ะ บางเคสอย่างนี้ก็มีค่ะคุณหมอ
ค่ะ
คือตอนแบบไม่ยิ้มอ่ะคือเนียนกริบเลยนะชอบมากเลยนะคือใต้ตานี่ไม่มีนะแต่พอยิ้มมาทีนี่คือแบบ
อ่า เป็นก้อน
คือไม่กล้ายิ้มเลยลูกค้าไม่กล้ายิ้มเลยอ่ะอย่างนี้ต้องต้องต้องแก้โดยฉีดสลายก่อนเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าถ้าอยู่เฉยๆก็สวยดีแต่พอยิ้มก็เป็นก้อนขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเจออันดับสองที่เจอนะคะ
อ่า
บางคนอยู่เฉยๆก็เป็นก้อนแต่ที่เจอบ่อยมากๆคืออยู่เฉยๆไม่เป็นแต่เวลายิ้มแล้วเป็นก้อนขึ้นมาเป็นลำเป็นริ้วเป็นริ้วขึ้นมาก็จะทำให้หน้าดูแบบแทนที่จะดูเด็กก็อาจจะทำให้ดูมีอายุนะคะซึ่งตรงนี้สาเหตุเกิดจากที่ตัวสารเติมเต็มหรือฟิลเลอร์ตัวนั้นนะคะเข้าไปอยู่ใกล้กับกล้ามเนื้อมากเกินืไปปริมาณที่ใส่อยู่แถวบริเวณกล้ามเนื้อมากเกินไปเวลาที่กล้ามเนื้อเกร็งตัวเขาก็เลยดึงฟิลเลอร์ขึ้นมานะคะอาจจะตำแหน่งที่ฉีดก็คือปลายเข็มองศาของเข็มนะคะองศาบางที
คือเฉยๆไม่เป็น อ่าอ่า หรือค่ะใช่ใช่ ค่ะ อ ม อ๋อ ค่ะ
องศาเดียวกันแต่คนไข้ไม่คนไข้คนละคน
ค่ะ
ก็จะใช้เหมือนกันไม่ได้เราขึ้นอยู่กับความรู้สึกปลายนิ้วของคุณหมอผู้ฉีดว่า
อืม อืมอืมอืม
เราจะรู้สึกยังไงเราถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันอยู่ตรงนี้อันนี้มันอยู่ตรงนี้แต่ละเคสจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือก็คือขึ้นอยู่กับความรู้สึกของปลายนิ้ว
ค่ะ
นะอ่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้หมอพูดเรื่องอะไรอ่ะจ้า
โอเค พูดเรื่องกับความชำนาญจ้า
เออจ้านะคะพูดเรื่องอะไรนะคะพี่มินนี่
พูดเรื่องอะไรความชำนาญ
อ่าพูดเรื่องความชำนาญ
อ่าความชำนาญ
นะคะ
องศาของเข็ม
องศาของเข็มใช่การวิเคราะห์หน้า
ใช่แล้วก็ขึ้นอยู่การวิเคราะห์หน้าแล้วก็แนะนำให้คนไข้ที่เข้ามาอ่าดูปรึกษากับคุณหมอว่าไม่ไม่ควรที่แบบฉีดโบท็อกให้หน่อยฉีดฟิลเลอร์ให้หน่อยฉีดร้อยไหมให้หน่อยเออร้อยไหมให้หน่อยอะไรเงี้ยต้องต้องให้คุณหมออ่า
อืม ประเมินแต่เราบอกแค่ว่า
ประเมินก่อน บอกปัญหา
ปัญหาและความต้องการ
ค่ะ
เช่นรู้สึกหน้าแก้มตอบ
ค่ะ
แล้วคิดว่าแก้มตอบทำให้หน้าโทรมช่วยทำให้หน้าหายโทรมหน่อยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่า แล้วเราก็เข้าไปเจอคุณหมอเพื่อที่จะคุยกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูว่าคุณหมอมีแผนการรักษาของเราเป็นแบบไหนหาข้อมูลก่อนนะ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป และจุดที่ฉีดก็อย่าลืมสามอย่างที่หมอแนะนำแกะกล่องต่อหน้าติดสติกเกอร์หรือถ่ายสติกเกอร์กลับบ้าน
จ้ะ
แล้วก็อันที่สามนะคะ ก็คือว่าสามารถโทรไปถามได้
มีสาขาเชียงรายไหมคะวะ
คุณ อุไรวันสวัสดีค่ะ สาขาเชียงรายยังไม่มีค่ะ
อ่า
แต่ว่ามาเชียงใหม่ได้ค่ะ ไม่ไกล
<laughs>
<laughs> ไม่ไกลนะคะ ยินดีเลยค่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวหมอจะให้ดูทีนี้แก้ปัญหาคือเดี๋ยวคุยนิดนึงว่าสำหรับฟิลเลอร์ปัจจุบันเนี้ยคือมันก็มีเทคนิคในการฉีดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
คุณหมอแต่ละท่านก็จะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเทคนิคปัจจุบันเนี้ยที่สามารถถ้าสมมติว่าคุณหมอคนนั้นสามารถมีเทคนิคสามเทคนิคนี้ได้ อันนั้นคือดีมาก
อืม อ
เทคนิคืเนี่ยเช่นอะไรก็คือหนึ่งคุณหมอสามารถวางฟิลเลอร์แล้วทำให้กล้ามเนื้อคลายได้
ม อื
อันเนี้ย
ม
คือดีมาก เพราะฉะนั้นจะต้องดูว่าคุณหมอสามารถที่จะวางฟิลเลอร์แล้วทำให้กล้ามเนื้อคลายได้หรือเปล่า เช่น ฉีดขมับแต่ปรากฏว่าริ้วรอย รอยตีนกาลดลง อ่า
อืม
ฉีดคางแต่ปากยิ้มมากขึ้น อ่า นะคะ อันนี้คือช่วยคลาย
อันนี้ล้ำละล้ำไปละล้ำ <laughs> เออ
ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ถ้าสมมุติว่าคุณหมอที่ฉีดอ่ะ สามารถฉีดแล้วทำให้สารเติมเต็มคลายกล้ามเนื้อได้
ค่ะ
แสดงว่า
โอ้คือเออ
โอเคดีมากเลือกคุณหมอคนนี้นะคะ อันที่สองก็คือว่า ถ้าคุณหมอฉีดแล้วคุณหมอสามารถยกหน้าขึ้นได้
ป่า
อ่า ยกหน้าขึ้นได้นะคะ เช่น ฉีดบริเวณขมับแล้วปรากฏว่าตาเปิดอ่า
ตาเปิดอืม
ฉีดบริเวณแก้มแล้วปรากฏว่าร่องแก้มยก
อ่า
อ่า หน้ายกขึ้นมา มุมปากยกขึ้นมาถ้าคุณหมอสามารถมีเทคนิคในการฉีดแล้วหน้ายกได้
ร่องแก้มหายเนาะอืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าคุณโชคดีมาก อันที่สามที่จะสังเกตก็คือว่าคุณหมอสามารถปรับรูปหน้าได้ด้วย
อ๋อ
อ่าเวลาการฉีดสารเติมเต็มมันไม่ใช่แค่ว่าจะเติมอย่างเดียว
จะเอาเติมตรงไหนเนาะ
เราจะต้องเติมแล้วปรับมิติหน้าให้อยู่ในมิติหน้าที่สวยขึ้น
อืม อือหือ
หรือว่าหล่อขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเด็กลง
อืม
คุณหมอท่านนั้นจะต้องมีเทคนิคในการปรับมิติหน้า
อือหือ
วางฟิลเลอร์ให้อยู่ในมิติที่สวยหล่อและก็ดูเด็ก ถ้าเราเจอคุณหมอที่สามารถทำได้สามอย่างนี้ในการฉีดฟิลเลอร์
อือหือ
หมอคิดว่าโชคดีมากอ่านะคะ
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้ายกหน้าได้ก็เหมือนฉีดฟิลเลอร์แล้วได้ร้อยไหมอ่ะสมมุติว่าฟิลเลอร์หลอดละหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉีดหนึ่งหลอดยกหน้าได้โอ้โหมันเหมือนได้ร้อยไหมฟรีหนึ่งหมื่นกว่าบาทเลยนะคะคือประหยัดเงินมาก
ก็คือ ได้สองต่อเลยนะใช่ไหมค่ะ
อ่า ได้สองต่อถ้าคุณหมอสามารถทำได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าฉีดขมับอ้าวแล้วตายกด้วยโอ้โห
อ่าฮะ เหมือนเขาไป lifting ขึ้นมาแฮม
เหมือนไป lifting โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ lifting ก็ประหยัดตังค์ไปอีกสี่ห้าพัน
ไม่ต้องจ่ายตังค์ lifting อ่าอ่า
อ่าก็ประหยัดตังค์ไปอีกสี่ห้าพันแล้วก็ฉีดขมับหรือฉีดลิปฉีดยกหน้าฟิลเลอร์ยกหน้ารอยตีนกาลดลงอ้าวประหยัดโบท็อกไปอีกอ่าหรือเวลาฉีดโบท็อกเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม คุ้มคุ้ม คุ้มมาก
ก็ใช้โบท็อกน้อยหรืออาจจะใช้โบท็อกเท่าเดิมแต่ผลลัพธ์ดีขึ้นอ่าแล้วก็หรือบางคนฉีดไปแล้วผิวชุ่มชื้นขึ้นอ้าวทำให้หน้าใสอีกโอ้โหเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้อย่างที่หมอแจ้งว่า
อ่าฮะ อืม ค่ะ
เทคนิคของการใช้สารเติมเต็มต่างไปจากอดีตแล้วตอนนี้มีเทคนิคมากมายคุณหมอแต่ละท่านมีเทคนิคไม่เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคุณหมอเราควรสังเกตว่าคุณหมอของเราสามารถมีเทคนิคขยายคลายกล้ามเนื้อไหม
อืม ค่ะ
มีเทคนิคในการยกหน้าไหมมีเทคนิคในการปรับมิติหน้าให้สวยหล่อแล้วก็อ่อนเยาว์ขึ้นที่สำคัญคือต้องเป็นธรรมชาติ
อืม อ่า
นะคะอันนี้คือถ้าคุณหมอมีสามเทคนิคนี้อยู่ใน คุณหมอมีอ่ะก็ถือว่าแบบดีมากโชคดีมากก็ฉีดกับคุณหมอท่านนั้นได้เลย
ค่ะ ดังนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับเทคนิคล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จริงๆเราขึ้นอยู่กับเทคนิคล้วนๆคือหนึ่งต้องใช้ของจริง
อ๋อ ค่ะ
ที่เหลือคือขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วเพราะว่าคนไข้ของเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาแก้
เทคนิคเลย อ่าฮะ
เป็นของจริงหมดเลยเป็นของจริงหมดเลยแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของวางองศาไม่ถูกต้องนะคะอาจจะมีปริมาณเยอะเกินไปบางที่ก็ปริมาณน้อยเกินไป
อืมอืม
บางที่ตรงนี้ตรงแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ควรจะเยอะแต่น้อย
ค่ะ อ่า
ตำแหน่งนี้ควรจะน้อยแต่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำแหน่งนี้ควรจะอยู่ลึกอ้าวอยู่ตื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำแหน่งนี้ควรจะใช้โมเลกุลใหญ่แต่ใช้โมเลกุลเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนที่มันจะยกอ้าวห้อยกว่าเดิมเพราะว่าหนักฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าฉีดตื้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นลักษณะในเรื่องของผลจากการมีวิธีการฉีดที่แตกต่างกันนะคะ
อืม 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 ค่ะ อืม
คุณบุญญานีถามว่าคุณหมอคะปกติขมับนี่ฉีดประมาณกี่ซีซีนะคะโดยตั้งต้นนะคะอย่างของหมอ
อย่างของมินนี่ก็วอร์มอยู่เนี่ยอ่ะของมินนี่อ่ะของมินนี่
เอออย่างของมินนี่แต่ในรูปในกล้องอาจจะดูไม่ออกอย่างของมินนี่เนี่ยใช้แค่หนึ่งซีซีก็พอ
จะ หนึ่งซีซี
นะคะแต่อย่างของหมอนะคะแต่ว่าฉีดไปแล้วนะคะ ของหมอตอนแรกก็ตอบ หมอก็ใช้ข้างละหนึ่งซีซี เพราะว่าหมอบอกเลยว่า
ก็เริ่มต้นเนาะหมอเนาะหนึ่งซีซี
โดยพื้นฐานนะคะหมอจะแนะนำให้ฉีดขมับประมาณข้างละหนึ่งซีซีเพราะว่าถามว่าทำไมต้องข้างละหนึ่งซีซีคือถ้าขมับตอบนิดเดียวก็อาจจะอาจจะไม่ถึงแต่คนที่มีปัญหาเรื่องอยากจะมาฉีดขมับส่วนใหญ่จะขมับตอบ
ค่ะ แมนแมน
พอขมับตอบอยู่แล้วเนี่ยก็โดยโดยมาตรฐานก็คือใช้ข้างละหนึ่งซีซี
ครั้งละหนึ่งซีซี
แล้วเวลาฉีดข้างละหนึ่งซีซีด้วยเทคนิคที่ที่ดีเนี่ยคืออย่างที่หมอบอกว่ายกยกได้ก็คือเปลือกตาจะเปิด
จะยกด้วยเนาะ เจ้า
สองคลายกล้ามเนื้อได้รอยตีนกาจะลดลง
อ๋อ
อ่าสามปรับมิติได้ปากการคำว่าปรับมิติเนี่ยมิติมันต้องดูแบบองค์รวมค่ะเพราะเวลาเราสวยคำว่าสวยแบบเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
world class เนี่ยหรือสวยพรีเมียมคือจะต้องสวยแบบ รับไปด้วยกันหมดดูดีเวลาหน้าขมับรับกับหน้าผากขมับรับกับแก้มขมับรับกับคางมันจะเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติ
อ่า อื
แล้วคนที่สวยแบบเป็นธรรมชาติจะดูสวยมากกว่าสวยแบบผิดธรรมชาติ
ม อืม
อ่านะคะ
มีสวยบิดธรรมชาติด้วย
สวยแบบผิดธรรมชาติไม่ไม่ก็ก็อาจจะเออหมอก็ไม่ต้องขอโทษอาจจะใช้คำพูดผิดนะคะ
โห อ่า โอเค
สวัสดีค่ะโอเคทีนี้สำหรับคนที่อยากจะฉีดฟิลเลอร์นะคะก็
ค่ะ
ของเราก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยแต่ก็อาจจะดูว่าอย่างเช่นคนที่มีประวัติเกล็ดเลือดต่ำอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องตรวจเลือดกันก่อนนะคะแต่คนที่ไม่ได้มีประวัติอะไรมาก่อนเลยก็สามารถนัดมาฉีดได้เลยนะคะแล้วเวลาที่นัดมาฉีดเนี่ยก็จะมีการถ่ายรูปนะคะการเตรียมตัวก็คือมีการถ่ายรูปก่อนฉีดแล้วก็มีการถ่ายรูปหลังฉีดเพื่อเปรียบเทียบการรักษา
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็เพื่อประโยชน์ของคนไข้เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปคลินิกที่ไหนก็ตามในคลินิกความงามใกล้บ้านนะคะ
ค่ะ
ก็ให้คุณหมอเขาถ่ายรูปให้ด้วยนะคะว่าก่อนรักษาเป็นอย่างนี้หลังรักษาเป็นอย่างนี้แล้วเวลาที่คุณหมอเขาถ่ายรูปนะคะให้คุณหมอเขาถ่ายรูปให้ครบทุกท่าอามินี่ทำท่าถ่ายรูปดีกว่า
อืม หลังรักษาเป็นอย่างนี้ อ่าฮะ
อ่าท่าถ่ายรูป
แน่สิหน้าเปิดมาละ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าท่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปแรกแล้วก็ต้องยิ้ม
อ่าเนี่ยให้ยิ้มขอถ่ายขอคุณหมอถ่ายรูปยิ้มอ่า
ยิ้ม ยิ้มถ้าต้องเห็นด้วยนะแล้วก็ต้องฉีกแบบยิ้ม
อ่าฉีกยิ้มเต็มที่นะคะทำหน้าเฉยๆขอคุณหมอถ่ายรูปท่าที่หนึ่งทำหน้าเฉยๆท่าที่สองคือยิ้มฉีกยิ้มให้ให้มีรอยตีนกาแล้วก็ให้ฟันยิ้มขึ้นไปเลยนะคะอันที่สามก็คือทำปากจู อืมทำปากจูนะคะทำปากจู
ขมวดคิ้วด้วยไหม
อันที่สี่คือขมวดคิ้วนะคะอันที่ห้าคือเลิกคิ้วถึงแม้เราจะไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ลดรอยค่ะแต่ว่าการที่เรา ทำแบบนี้ไว้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้คุณหมอเขาประเมินผลลัพธ์ในการรักษาได้ดีขึ้นนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นผลที่ชัดขึ้นด้วยว่าเฮ้ยรอยริ้วรอยต่างๆก็ลดลงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปรียบเทียบว่าจะได้วางแผนการรักษาต่อได้จะได้รู้ปัญหาที่ชัดเจนได้นะคะอันนี้สำคัญมากในเรื่องของการถ่ายรูป
อืม อือฮึ
นะคะอ่ะพอเสร็จแล้วก็จะต้องเข้าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุยกันวางแผนการรักษาร่วมกันนะคะแล้วก็จริงๆถ้าเป็นไปได้น่ะเลือกคุณหมอที่เขาสามารถจัดสรรงบประมาณให้ตอบโจทย์กับปัญหาของเราแบบตรงไปตรงมาเพราะบางทีบางทีเอ่อคนไข้หน้าตอบมากตอบแบบสุดๆตอบทุกอย่างคือประเมินละต้องใช้ฟิลเลอร์แบบสมมุติหกซีซี
ค่ะ ปัญหาเนาะอืม
สิบซีซีแต่คุณหมอบอกว่าใช้หนึ่งซีซีเห็นผลแน่นอนค่ะอ่าซึ่งอย่างเงี้ยหมอหมอมองว่าอาจจะ
อือฮึ
อาจจะคนคนฟังอาจจะรู้สึกดีว่าอุ้ยใช้น้อยแต่ข้อเท็จจริงคือมันยังไงมันก็ไม่เห็นผลเพราะว่าเราตอบเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะปรึกษาวางแผนการรักษานะคะแล้วก็หาวิธีการรักษาร่วมกันแล้วเวลาไปเจอคุณหมอเนี่ย ให้ถามว่าข้อดีของวิธีนี้คืออะไรข้อเสียของวิธีนี้คืออะไรให้ถามให้ละเอียดเพราะเราเป็นคนไข้เรามีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเราจะรักษาอะไรและผลดีคืออะไรผลเสียคืออะไรเรามีสิทธิ์ที่จะรู้เป็นสิทธิ์ของเรานะคะให้คุณหมออธิบายคุณหมอเขามีความรู้เขาอธิบายได้อยู่แล้วนะคะพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ทายาชา
ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
สรุปการรักษาร่วมกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เซตความคาดหวังด้วยว่าอ๋อสมมุติว่าคุณหมอเขาแนะนำหกซีซีนะคะไม่เป็นไรค่ะเมนนี่สมมุติว่าคุณหมอ
นี่ขอโทรศัพท์แป๊บนึง
พี่ชัยบอกว่าเตรียมตัวเตรียมใจใช่ไหมครับถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะ ต้องค่ะ
สมมติว่าคุณหมอเขาบอกว่าอ่าถ้าอยากให้หายคือหน้าตอบมากแล้วถ้าอยากให้หายโทรมสมมติว่าใช้ฟิลเลอร์หกซีซีแต่ถ้าสมมติคนไข้ตัดสินใจว่าโอเคงั้นดิฉันขอใช้ประมาณสามซีซีได้ไหมก็ก็ให้ถามคุณหมอได้ว่าสามซีซีคุณหมอจะวางตรงไหนแล้วผลลัพธ์ อุ้ยขอโทษค่ะ แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้คือเป็นการเซตความคาดหวังร่วมกันนะคะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันจะได้แบบนี้นะแล้วเราค่อยมาเติมเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะอันนี้ก็ให้คุณหมอวางแผนให้
อืม อือหือ
เสร็จแล้วก็สรุปการรักษาเรียบร้อยวางแผนการรักษากันเรียบร้อยแล้วก็ทายาชานะคะก็ทายาชาหรืออาจจะนัดวันมาทำอีกทีหรือทายาชาซึ่งโดยปกติก็จะทายาชานะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คุณหมอก็จะเข้าเคสในการไปฉีดให้เรานะคะซึ่งถ้าเป็นไปได้อยากคุณหมอก็ให้คุณหมอประเมินหน้าเราอีกครั้งแล้วก็ฉีดแล้วก็จริงๆหมออยากจะบอกทุกคนนะผลลัพธ์ของการฉีดฟิลเลอร์คือจะเห็นผลทันทีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบถึงเก้าสิบ จะเห็นผลทันที แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีขึ้นเรื่อยๆจากการยกหน้าจากการละมุนดีขึ้นในอีกเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเพราะฉะนั้นเวลาฉีดฟิลเลอร์แล้วจะต้องเห็นผลเลยนะคะจะต้องเห็นผลเลยต้องสามารถเปรียบเทียบได้ว่าโอเคข้างนี้กับข้างนี้ข้างที่ฉีดข้างที่ไม่ฉีดเป็นยังไงรูปหลังฉีดกับรูปก่อนฉีดเป็นยังไงจะต้องเห็นผลเลยกรณีที่ฉีดแล้วอาจจะไม่เห็นผลตามที่บอกกันตั้งแต่แรกเนี่ยอันเนี้ยเราให้ไปรอผลสำหรับหมอหมอว่าอาจจะอาจจะไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ควรจะเห็นผลเลยเพราะฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มเติมเข้าไปมันก็เต็มเลยอะค่ะมันก็ควรจะเห็นผลเลยนะคะ พอฉีดเสร็จนะคะก็อาจจะมีรอยเข็มนะคะมีรอยเข็มทิ้งไว้บริเวณหน้าซึ่งรอยเข็มปกติแล้วค่ะรอยเข็มจะปิดภายในหนึ่งชั่วโมงแต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะป้องกันไว้ก่อนโดยการที่รอยเข็มเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียเล็ดลอดได้ใช่ไหมคะก็ถ้าเป็นไปได้หลังจากฉีดเสร็จให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายประมาณสองวันเพื่อไม่ให้เหงื่อเข้าไปในรูเข็มนะคะพี่มินี่ตามสบายขอบคุณมากอ่ะเพื่อให้เหงื่อเพื่อไม่ให้เหงื่อเข้าไปในรูเข็มไม่งั้นอนาคตมันอาจจะแบบบวมเป็นๆหายๆได้นะคะหรืออาจจะมีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้นะคะแล้วก็ถามว่านอนคว่ำนอนราบได้ไหมการฉีดฟิลเลอร์คือนอนคว่ำได้นอนราบได้ไม่มีปัญหาแล้วก็งดการทำทรีทเมนต์ประมาณสองอาทิตย์นะคะงดการทำทรีทเมนต์ประมาณสองอาทิตย์แล้วพอครบสองอาทิตย์ก็กลับไปเจอคุณหมอที่ฉีดให้เราเพื่อให้คุณหมอเขาถ่ายรูปแล้วก็เปรียบเทียบรูปกับตอนก่อนฉีดว่าเป็นยังไงมีปัญหาอะไรไหมเรียบร้อยดีไหมโดยปกติการฉีดฟิลเลอร์ในช่วงเดือนแรกก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเวลาเอามือสัมผัสหน้าค่ะก็จะรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะแบบเหมือนรู้สึกว่ามันมีอะไรวางอยู่ตรงนี้หนึ่งเดือนจะรู้สึกได้เป็นปกติแต่ดูภายนอกจะต้องดูไม่ออกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดูภายนอกเอามือจับเจอแล้วดูภายนอกเป็นก้อนอันนี้ผิดปกติอันนี้ต้องรีบกลับไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมออาจจะสลายออกซึ่งถ้าสมมุติว่า
ได้ค่ะ
เราใช้ฟิลเลอร์จริงอะค่ะเราสามารถสลายออกได้ง่ายๆเลยนะคะค่อนข้างปลอดภัยนะโอเคเรียบร้อยมีคำถามเพิ่มไหมคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำไลฟ์ดีๆแบบนี้นะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหมอหญิงผู้จริงใจ ยินดีที่จะมาไลฟ์ทุกประเด็นให้ฟังนะคะแบบจริงใจแบบนี้นะคะ ก็ยินดีที่จะตอบคำถามทุกคำถามไม่ว่าจะเป็นใน inbox หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะหมอได้ที่แฟนเพจหมอหญิงผู้จริงใจหมอหญิงคลินิกนะคะรวมทั้ง ไอ จี YouTube TikTok นะคะโอเคถ้างั้นไลฟ์นี้ลาไปก่อนนะคะหวังว่าไลฟ์นี้จะได้ประโยชน์นะมั่นใจว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะคะเราจะได้เตรียมตัวก่อนที่เราจะไปฉีดฟิลเลอร์ที่คลินิกใกล้บ้านเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงและวิธีการที่จะสังเกตให้ได้ของที่มีคุณภาพสูงให้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคงั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย